ก็จากที่ส่งมานะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ตั้งคมใหม่เฉย คมมันบางเกินไปนะครับทำให้ฟันแล้วก็ ช่วงปลายคมมันจะยู่นิดนึง เราต้องตั้งองศาให้มัน หนาขึ้นมาสักนิดนึงครับถ้าบางไหลนี่มันจะ ไม่เหมาะกับงานหนักๆจะใช้ประมาณงานครัวใช้ได้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็รับมาใหม่ๆเลย เอาแต่คมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ลอง ไม้ไผ่เลย ว่าจะไหวไหมที่เขาว่าที่ว่าอ่อนๆ ก็ ไม่มีรอยยู่ตรงไหนนะครับ ลองกระดาษสักหน่อย เดี๋ยวส่งกลับไป สภาพนี้เลยนะครับ จะไม่แก้อะไรให้เดี๋ยวไปดูว่า ถ้าตั้งคมเป็นลักษณะนี้ มันใช้งานได้ไหม ขอบคุณครับ